สวัสดีครับวันนี้ทีมงานของ KP 2007 ครับนำเครื่องคั้นน้ำอ้อยมาส่งลูกค้าที่อำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้มาส่งพร้อมเทสระบบเครื่องครับ วันนี้นำเครื่องของปี 2021 Mark 1 ครับแบบ 2 ระบบมาส่งคุณพี่นิยมนะครับโอ้นะครับขี่3ล้อมารับตั้งแต่ปากทางนะครับ ขอบคุณมากกันแล้วกันนะครับ วันนี้ครับมาส่งเครื่องคั้นน้ำอ้อยรุ่นปี 2021 Mark 1 แบบทำงาน 2 ระบบนะครับทำงานได้ทั้งระบบไฟฟ้าและก็ระบบแบตเตอรี่ นะครับในเครื่องเดียวกันนะครับมาส่งคุณพี่ ถึงบ้านกันเลยนะครับพร้อมเทสระบบให้นะครับเครื่องคั้นน้ำอ้อยเรามีอยู่ 4 รุ่นนะครับมีรุ่นปี 18 ปี 19 ปี 2020 และก็ปีล่าสุดครับปี 2021 ในแต่ละรุ่นก็จะแยกออกไปเป็น 2 แบบนะครับแบบที่ 1 ก็คือใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวแบบที่ 2 ก็คือใช้ได้ทั้งไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับเครื่องสวยๆนะครับพร้อมเทสระบบนะครับมาถึงก็ นะครับแกะกล่องนะครับพร้อมเทสระบบให้คุณพี่กันเลยนะครับ นี่ครับเครื่องคั้นน้ำอ้อยปี 2021 นะครับ Mark 1 นะครับแบบทำงาน 2 ระบบนะครับราคา ถูกๆนะครับพร้อมด้วยรับประกันกันยาวๆนะครับ แบบ 2 ระบบนะครับปี 2021 นะครับพร้อมทั้งแบตเตอรี่ นะครับพร้อมใช้งานนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับสแตนเลสสวยๆนะครับกันสนิมนะครับรุ่นนี้ ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างกันเลยนะครับนี่ 0862367744 เครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับเครื่องดีถูกดีมีอะไหล่และก็มีประกันกันยาวๆนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องอะไหล่นะครับเรามีอะไหล่ไว้ support ลูกค้าทุกๆท่านกันเลยนะครับเยี่ยมนะครับ <laughs> ขันรอบเดียวจบเลยนะครับนี่นะครับมาส่งถึงที่ครับพร้อม test ระบบให้ลูกค้านะครับบอกวิธีการใช้งานแล้วก็วิธีการทำความสะอาดนะครับวันนี้มาส่งถึงอำเภอกุชินารายณ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับคุณพี่รับเครื่องปี 2021 Mark 1 นะครับทำงานแบบ 2 ระบบพร้อมแบตเตอรี่นะครับ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับ มาถึงก็ลองกันนะครับให้คุณพี่ได้ รับชมกันนะครับว่าการใช้งานมันเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ <laughs> อ่ะนะครับผมติดต่อสอบถามได้นะครับเครื่องเงียบๆนะครับทำงานรอบเดียวจบนะครับต้องที่ทีมงานของ KP 2007 เท่านั้นนะครับ